เอออยู่กับเด็กใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะสอนสู้ไม่ได้
ไม่เลยพี่มามานี่เลย
ครับ
นานทีปีหนจะได้รับเกียรติ
เอ๊ะรับเกียรติหรือรับเกลียดวะเนี่ย
จะได้รับเกียรติขึ้นมาร้องเพลงกับพี่ดิวอ่านี่ก็เป็นครั้งครั้งแรกเราที่เราได้ร้องเพลงด้วยกันคู่กัน
อ่า ครั้งที่สองครั้งที่สองแล้ว
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นวันแรกที่เราได้ร้องเพลงคู่กัน
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นวันแรกเป็นวันแรกนะครับผม
แล้วว่าพิเศษมากสำหรับชาวนครศรีธรรมราช
นะยี่สิบห้าบาทกันเลยทีเดียว พิเศษ โอ้ยอายมุกตัวเองจริงเลยกลับดีกว่า
ขอ ขอเสียงโห่ให้กับมุกพี่ดิวด้วยครับ
มุกอย่างนี้นะมุกอย่างนี้นะ ถ้าไม่มั่นใจหรือหน้าตาไม่ดีจริงเล่นไม่ได้นะ
โอ้โห
นะ นะเพราะว่า ถ้าเล่นไปมีแต่พลาดกับพลาดอย่างเดียวเลยนะ
ถึงว่าอะไรพี่มุกเล่นไปไม่มีแป๊กอ่ะ
เอ อ
ไม่มีแป๊กเลย
เออไม่มีเลย
ขำตลอด
ทำตลอดนะเงียบกริบเลยทีเดียว
นั่นเห็นไหมเนี่ยเออ
อืม วันนี้เราจะมาร้องเพลงอะไรกัน
เพลงเอ่อหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือไหม
เออ เออ พี่ว่าเปลี่ยนเป็นนกเขาคูรักหรือจูบย้อยจันทร์เลยดีกว่าไหมน้องลินนะ
เออดีเนาะ ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีวันนี้เนี่ย เมื่อกี้สนุกไปแล้วอยากเห็นอยากเห็นน้องๆนะฮะออกลวดลายออกสเต็ปเต้นกันเต็มที่เลย ที่แค่นี้เนี่ยพอไหม ไม่พอแล้วขยายวงอีกนิดไหมเออได้มีพื้นที่ได้มีพื้นที่เพื่อการเต้นกันหน่อยนะฮะ
คนไหนต้องการพื้นที่เยอะเดี๋ยวหน้าห้างมีที่ให้เต้นนะครับ
แล้วเขาจะได้ยินเราไหมล่ะ
เอาเหรอ
ยังยังไม่ได้ยินยังไม่ได้ยิน
เออ เนาะ อ่ะ
เลือกเพลงนี้มาร้องเนี่ย เพราะว่าทุกๆคนเนี่ย
เป็น
เป็นที่รักของเราทั้งสองคนนะฮะ
อ่า
เธอที่รักครับ เอเชีย ว้าวว้าว
ร้องได้หรือเปล่า พี่ดิวนำเต้นนะพี่ดิวนำเต้น
เคยเพ้อรำพัน
ฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบ
เต้นหน่อยแล้ว
รักเล่นเป็นรักหลอกอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมั่งฉันเองอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รัก
เชื่อ เธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงใจเราต้องมีจิตใจให้กันคือ โอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือรอยยิ้มที่ฉันจะรัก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 ชัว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 โว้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 ชัว ชัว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 โว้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 ฟังเพลงรักดังก้องห้องหัวใจ ให้ฉันรักไม่มีใครมาเทียบเพียงเสียงสักหน่อยเกิดเพราะเราอีกกว่านี้กว่านี้ นั่งไม่มีใครมาหัก ความรักเราได้ หากแข็งใจ ให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงพระทัยเต้นเราต้องมีจิตใจด้วยกันรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นเป็นเธอที่ที่ฉันจะรัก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  ชัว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 โอ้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 ชัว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 โอ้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  เยอะ
อ้าวดนตรียาวแล้ว
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วอยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ากวนอิมพันมือ
แล้วแล้วมาอินเดียแล้วมาอินเดีย
อ้าวทุกคน ชัวชัว ชัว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 โว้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 ชัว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 โว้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 ชัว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 โว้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 ชัวชัว ชัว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 โว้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  ถ้าจบถ้าจบถ้าจบ
เดี๋ยว เขาบอก ถ้าจบเนี่ยโบราณ